สวัสดีทุกคนค่ะ ก็กลับมาพบกับคลิปไพ่โหราศาสตร์ประจำรายเดือนกันนะคะ คลิปนี้เป็นของเดือนธันวาคม เป็นของคนที่เกิดวันจันทร์ การดูดวงเลือกเป็นการอ่านตามหน้าไพ่ทั้งหมด ไม่ได้ดูส่วนตัว จะทำให้บางคนก็ตรง บางคนก็ไม่ตรง และการที่เตือนในสิ่งที่ไม่ดีเนี่ย ก็ขอให้ถือว่าเป็นการบอกเหตุการณ์ล่วงหน้า ก็ขอแนะนำหลักธรรมะเช่นหลักพรหมวิหาร4หลักทิบาท4มรรคมีองค์8หรือหลักธรรมะที่ทุกคนได้ยินค่ะนำมาใช้ในชีวิตประจำวันกัน เพราะหลักธรรมะต่างๆเหล่านี้สามารถช่วยคลี่คลายปัญหาความทุกข์ต่างๆได้นะคะ ทีนี้เราก็ว่าในเดือนธันวาคมเนี่ยคนที่เกิดวันจันทร์เนี่ยจะเป็นยังไงกันบ้าง เดี๋ยวเราจะเลือกไพ่มาทั้ง 12 ใบ 12 ใบนี้มี 12 ตำแหน่งนะคะแต่ไพ่นี้ได้ทำการสับเอาไว้แล้วนะ เดี๋ยวมาเลือกไพ่กัน ทีนี้เราได้ไพ่ครบ 12 ใบละ เดี๋ยวเรามาเรียงหน้าไพ่กันนะคะ ทีนี้เราก็มาอ่านตามหน้าไพ่กันนะคะ ใบแรกเป็นตัวแทนของคุณเองเห็นไหม มีดาวอาทิตย์ ดาวอังคาร ดาวพระเสาร์ ก็เรามองว่าในเดือนนี้ ในเดือนธันวาคมคนที่เกิดวันจันทร์น่ะ คุณน่ะต้องใช้ จะต้องขยัน อดทน อาจจะต้องเหนื่อยหน่อยในการทำสิ่งใดสิ่งหนึ่งในเดือนนี้ต้องใช้ความพยายามอย่างมาก สิ่งต่างๆตรงนั้นน่ะคุณจะประสบความสำเร็จเกิดขึ้น รวมถึงคุณเองก็ต้องมีความเชื่อมั่นในตัวคุณเองนะ อย่าโลเล อย่าลังเลในสิ่งที่คุณจะทำนั่นน่ะ เอาง่ายว่าถ้าคุณคิดอะไรอ่ะ ความคิดครั้งแรกของคุณน่ะนะคิดว่า น่าจะเป็นสิ่งที่ใช่ แต่สิ่งที่ใช่เนี้ยก็ต้องดูว่าหน้างานของแต่ละคนเป็นเรื่องอะไร เพราะว่าดาวจันทร์เป็นคนที่ มีความเรื่องของการตัดสินใจ เนี่ย มันจะมีความ สับสน มีความกังวลใจว่าจะเอาไงดี มันจะมีบางสิ่งเข้ามาให้คุณตัดสินใจแล้วกัน แต่ทุกสิ่งทุกอย่างคิดว่า อย่าใจร้อน ใจเย็นๆ และอาจจะต้อง ก็ได้ ตรึกตรองไตร่ตรองให้ดีๆ ใช้เวลาหน่อยในเรื่องของการตัดสินใจ ทุกอย่างเนี่ยมันจะผ่านพ้นไปได้ดีได้ รวมถึงก็ต้องระวังเรื่องของ อุบัติเหตุเล็กๆน้อยๆ รวมถึงในเรื่องของ การ ความคิดเห็นที่เราอาจจะไม่ตรงกับผู้หลักผู้ใหญ่เอง หรือ สังคมรอบตัวของคุณก็ได้ อันนี้คือต้องระมัดระวังกันนิดนึงนะคะ ทีนี้เรามาดูที่การเงินบ้าง การเงินคุณเป็นดาวอาทิตย์กับดาวเสาร์ การเงินของคุณเนี่ยอาจจะได้มาจากหน้าที่การงานของคุณเอง หรือ อาจจะเป็นลักษณะโปรเจกต์อะไรก็ได้ที่คุณทำมานานแล้ว อาจจะก่อให้เกิดเงิน ในเดือนนี้ก็ได้ รวมถึงบางทีการเงินของคุณเองอะบางคนนะคะ อาจจะมีการหมุนเงินไม่ทัน มีเรียกว่าสภาพคล่องทางการเงินเนี่ยมันติดขัด แต่อย่าเพิ่งไปกังวลใจ คุณอาจจะได้รับความช่วยเหลือจากผู้หลักผู้ใหญ่เกิดขึ้นก็ได้ รวมถึงถ้าระวังในเรื่องค่าใช้จ่ายเนี่ย คุณก็ระวังเครื่องค่าใช้จ่ายฟุ่มเฟือย หรือค่าใช้จ่ายที่ก็ต้องในเรื่องของ คนที่ชอบ หมดไปกับ เขาเรียกว่าอะไร ไปซื้อของพวกมือสองก็ได้นะ บางคนนะชอบ หรือวัตถุโบราณ พวกเล่น ของเก่าอะไรเนี่ย คุณอาจจะไปซื้อไปชอบตรงนั้นก็ได้ หรือบางคนอาจจะหมดเรื่องของการซื้อทองสะสมทองก็ได้นะ หรือบางคนเนี่ย ถ้ามองอีกมุมหนึ่ง บางคนอาจจะ มีทองอยู่ ก็อาจจะไปขายทองก็ได้นะคะ อันนี้ก็ต้องตามรูปงานของทุกคนนะ แต่ทีนี้ก็อยากเตือนเรื่องของการเงินว่าสำหรับคนที่เกิดวันจันทร์ ปัจจุบันคุณมีเงินเก็บเนี่ย คุณก็มาถูกทางละ แต่ถ้าใครที่ไม่มีเงินเก็บเนี่ย คุณต้องกลับไปดูวิธีการใช้เงินของคุณ ว่าใช้เงินอย่างไร ทำไมเราไม่มีเงินเก็บ หาสาเหตุให้เจอและตั้งเป้าหมายไว้ค่ะ ว่าเราต้องมีเงินเก็บ จะเก็บมากเก็บน้อยเก็บเถอะ เพราะว่าเวลาคุณเกษียณเนี่ย คุณมีเงินเก็บ คุณไม่เดือดร้อนละ แต่ถ้าคุณไม่ เกษียณ คุณไม่มีเงินเก็บ ไม่มีญาติพี่น้องดูแล ไม่มี ลูกหลานดูแลเนี่ย ถึงเวลานั้นคุณก็ต้องกลับไปทำงาน เพื่อที่จะแลกเงินมาเลี้ยงชีพตัวเองใช่ไหม ตอนนั้นน่ะร่างกายเราเนี่ยมันจะไม่ได้แข็งแรงเหมือนสมัยหนุ่มๆสาวๆแล้วนะคะ และส่วนใครที่รายจ่ายมากกว่ารายรับเองเนี่ย ทำบัญชีค่ะ ทำบัญชีรายรับรายจ่ายเนี่ย แล้วดูที่บัญชีรายจ่ายคุณเนี่ย ว่ามีค่าใช้จ่ายฟุ่มเฟือยอะไรเกิดขึ้นบ้าง ก็ที่เห็นเห็นเลยนะ เกือบทุกคนเลย การซื้อลอตเตอรี่ อันนี้นะเข้าใจนะ ทุกคนต้องการถูกรางวัล แต่ถ้าคุณไปดูดวงวางลัคนาราศีเกิดแล้วเนี่ย ในพื้นชะตาเดิมคุณน่ะ ไม่มีโชคลาภจากการเสี่ยงโชค ยังไงคุณก็ซื้อลอตเตอรี่ไม่ถูก นอกจากเวลาดาวจรไปอยู่เรือนราพะ คุณมีโชคจากการเสี่ยงโชค แต่ก็ไม่ได้ทุกคนนะ บางคนอาจจะเป็นเรื่องของกินของใช้ของสวยของงามก็ได้ ตำแหน่งหน้าที่การงานก็ได้ นะก็เลยมองว่า น่าจะตัดเงินตรงส่วนนี้ ไปเป็น เงินเก็บส่วนหนึ่งได้ไหม คือต้องไปบริหารจัดการนะคะ เพราะว่าอะไรอะ ค่าใช้จ่ายของแต่ละคนเนี่ยมันไม่เหมือนกัน แต่ก็มีอีกเคสหนึ่ง สำหรับใครที่การเงินติดขัด ถ้าคุณเป็นคนสายบุญ เป็นคนที่ทำความดีช่วยเหลือคนนู้นคนนี้ตลอดเนี่ย บอกเลยว่าคุณจะมีโชคจากการเสี่ยงโชค หรือมีคนมาช่วยเหลือเรื่องการเงินของคุณเอง อันนี้ก็ถือว่าเป็นปาฏิหาริย์อีกแบบหนึ่งนะคะ แต่ทีนี้ก็ต้องดูว่าแต่ละคนเนี่ยทำบุญกันมามากน้อยเพียงใดนะอันต้องบอกก่อนนะ ทีนี้เราดูที่เรือนสาชาบ้าง เรือนสาชาของคุณไหมคะ เป็นดาวพุธ ก็เรื่องคำพูดนี่แหละ การติดต่อสื่อสารเพื่อนฝูงสังคมรอบตัวคุณอาจจะเป็นการพบปะสังสรรค์ การมีการเดินทางท่องเที่ยวเกิดขึ้น หรือมีการติดต่อประสานงานต่างๆเกิดขึ้น แต่การติดต่อประสานงานต่างๆเนี่ยน้ามองว่าถ้าคุณจะให้ประสบความสำเร็จนะ อยู่ที่คำพูดของคุณเอง ก็ต้องพูดจาให้มีความสุภาพ มีความเรียบร้อย ก่อนที่จะ พูดอะไรออกไป เราคิดก่อนว่าคำพูดนี้ จะทำประโยชน์ให้กับคุณหรือเปล่า อันนี้ก็ต้องฝากด้วยนะว่าแต่ละคนเนี่ยเพราะน้ำรู้ว่าคนที่เกิดวันจันทร์เนี่ยจะมีการพูดจากันแบบไหน นะคะ ยังไงก็ ถ้าเราเป็นคนที่พูดจาสมมติถ้าคุณเป็นคนที่เกิดวันจันทร์แล้วพูดจาเอะอะเสียงดังผงผางอะไรเนี่ยเราก็ เป็นคุณพูดจาตรงๆอ้าวเราก็ซอฟต์ลงมาหน่อยในเรื่องคำพูดเราไปติดต่อเจรจาอะไรกับใครมันก็จะไม่มีปัญหาเกิดขึ้นอยู่แล้วอันนี้ก็ฝากไว้นะ ทีนี้เราที่ตำแหน่งพันธุไหม พันธุคุณเป็นดาวจันทร์กับดาวอังคาร ก็มองว่าคนในครอบครัวคุณน่ะจะมีความรักใคร่กลมเกลียวกันเกิดขึ้นมีการช่วยเหลือซึ่งกันและกันเพราะเขาเรียกว่าเป็นคู่ชู้คู่มีเสน่ห์ก็อาจจะมีความเมตตากันในเรื่องของครอบครัว คนไหนเดือดร้อนกันก็ช่วยเหลือกันไปหรือบางคน อาจจะเป็นการยืมรถ ยืมอะไรกันเนี่ยก็ ให้ความช่วยเหลือให้ยืมรถก็ว่ากันไปนะคะหรือบางคนเนี่ย อาจจะมีเรื่องของ การร่วมลงทุนอะไรกันเกิดขึ้นในครอบครัวคุณเอง อันนี้ก็ต้องตามหน้างานของทุกคนนะว่าเป็นอะไรหรือบางคนเนี่ย อาจจะมีในเรื่องของ บ้านรถที่ดินคุณเองอาจจะทำผลประโยชน์คุณเองก็ได้ ทำในรูปแบบไหนนี่ก็ต้องไปดูหรือบางคนที่ไปทำค่าไปเป็นพวกนายหน้าเนี่ยอย่างเงี้ยมันก็อาจจะ มีคนมาชวนคุณ ไปลงทุนเนี่ยทำนายหน้ารับ ซื้อขายบ้านที่ดินเกิดขึ้นก็ได้มันก็อาจจะมีรายได้เกิดขึ้นมาก็ได้ของแต่ละคนนะคะอันนี้ก็ดูนะ ทีนี้เราดูที่ตำแหน่งปุตตะบ้างปุตตะคุณเป็นดาวจันทร์กับดาวมฤตยู มองว่า ในเรื่องของบุตรบริวารคุณน่ะ บางทีอ่ะ เขาอาจจะมีความสนใจในเรื่องของ นวัตกรรมใหม่ๆเทคโนโลยีหรือ มีการ สนใจเรื่องของศาสตร์ลี้ลับ ศาสตร์ลี้ลับสิ่งลี้ลับก็ได้นะ หรือบางคนน่ะลูกหลานคุณเองสามารถจะสัมผัสพวกสิ่งลี้ลับลี้ลับได้ อันนี้เป็นบอกก่อนนะเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังด้วยนะ หรือบางคนลูกหลานคุณอาจจะมีการ เวียนหัว บ้านหมุนก็ได้ แล้วก็ บุตรหลานบริวารคุณเองก็ระวังนิดนึงว่าอย่าให้เข้าไปเล่นอะไรที่ ใกล้น้ำ เราก็ต้องดูนะว่าเด็กวัยไหน เด็กเล็กเอง เราก็ต้องดูให้เขาใหญ่คลาดสายตา โตขึ้นมาหน่อย 14 15 ที่เราขอไปเล่นน้ำอะไรก็ต้องระมัดระวังก็ต้องเตือนเขาเหมือนกันนะคะ อันนี้ก็ต้องดูนะของแต่ละคนนะคะ ว่าจะเป็นเรื่องอะไร ให้ไปปรับเปลี่ยนกัน เพราะมันเป็นเรื่องของดาวจันทร์เนี่ย มันก็ใกล้น้ำเนี่ยต้องระมัดระวังนิดนึง รวมถึงโปรเจกต์ของคุณเองนะนั่นคิดว่ามันอาจจะไปเกี่ยวข้องกับ งานบริการก็ได้ หรือ เกี่ยวข้องกับ ผู้หญิงเด็ก รวมถึงเกี่ยวกับพวกเทคโนโลยีนวัตกรรมอะไรเกิดขึ้นก็ได้นะคะ คือต้องดูนะว่าเป็นเรื่องใด แต่มองว่ามันก็อาจจะเป็นสิ่งที่ดี อาจจะทำเงินให้คุณเองด้วยได้ไปบางส่วน อันนี้ต้องไปปรับเปลี่ยนตามหน้างานกันนะคะ ทีนี้อยู่ที่ดาวอริกันบ้าง ดาวอริเนี่ย เป็นดาวอาทิตย์ ดาวอังคาร ดาวพระราหู อริหมายถึงอะไร เวลาคุณ จะไปบุกเบิกริเริ่มทำอะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ย คุณเอง ให้มีความเชื่อมั่นในตัวเอง อย่าใจร้อน ให้ขยัน ให้อดทน ให้เป็นคนที่ช่างสังเกต รู้จัก ใช้ความฉลาดของตัวเองน่ะ สิ่งนั้นน่ะ คุณจะประสบความสำเร็จเกิดขึ้นได้ และก็ระวังเรื่องคำพูดด้วย เห็นไหม พระราหูน่ะ พ่นควันมา บดบัง พระ อาทิตย์กับพระอังคาร เราก็ต้องระวังเหมือนกันว่าคำพูดเราเนี่ย พูดอะไร ก็ต้องพูดให้ดีๆ ให้มีประโยชน์กับตัวเอง พูดไปในทางก็ แนวโน้มที่ดี ทำให้เกิด การติดต่อเนี่ยประสบความสำเร็จเกิดขึ้นได้นะคะ อันนี้คือหลักๆเลยนะ แต่ถ้าเรามองในมุมลบเนี่ยอริหมายถึง ปัญหาอุปสรรคโรคภัย เราก็ดูว่าเราเนี่ยมีศัตรูเก่าไหม มีโรคเก่า โรคประจำตัวเก่าไหม หรือมีบุคคลอื่น หรือเหตุการณ์ใดเหตุการณ์หนึ่งทำให้มี เป็นปัญหาอุปสรรค หรือโรคภัยเกิดขึ้นกับตัวคุณ ถ้ามองตามไพ่ ตามหน้าไพ่นะ คุณอาจจะเป็นเรื่องของเจ้าหน้าที่รัฐ หน่วยงานภาครัฐก็ได้ ที่จะเป็นปัญหากับตัวคุณ หรือ ทหาร ตำรวจ ช่างซ่อมทั้งหลาย หรือบุคคลที่ใช้ แค่ใช้ เหล็กเป็นอาวุธในการทำงานอย่างเงี้ย ก็ต้องดูแต่ละคนนะ รวมถึงชาวต่างชาติ นักการเมือง ผู้นำท้องถิ่น ผู้มีอิทธิพล คนกลางคืน ผู้คนที่ทำธุรกิจสีเทา แต่ก็ต้องดูว่าบริบทชีวิตของคุณนะไปเกี่ยวข้องกับบุคคลประเภทนี้ไหมถ้าไม่เกี่ยวเนี่ยมันก็มีปัญหา แต่ถ้าเราไปเกี่ยวข้องเมื่อไหร่ เราก็ต้องระมัดระวังว่า ปัญหาเกิดขึ้นได้เหมือนกัน อันนี้ก็ฝากไว้นะคะ ทีนี้เรามาดูที่ตำแหน่งปัตตานีมั่ง ตำแหน่งปัตตานีเนี่ยมองว่า คนมีคู่ก่อน คนมีคู่อ่ะ คู่ครองคุณอ่ะ เขาอาจจะเป็นคนที่เก่งในเรื่อง มีความสามารถ เก่งในเรื่องของนวัตกรรมเทคโนโลยีเอง หรือคู่ครองคุณอาจจะมีการเดินทางไปปฏิบัติธรรมก็ได้ หรือ สามารถช่วยเหลือเกื้อกูลคุณในเรื่องต่างๆ แม้กระทั่งคู่ครองคุณเองก็สามารถที่จะ ฝันไปในที่แปลกๆ หรือสัมผัสสิ่งลี้ลับเร้นลับได้เหมือนกัน อันนี้คือต้องบอกก่อนนะ ไอ้เรื่องพวกนี้ มันเป็นความเชื่อส่วนบุคคล ก็ต้องโปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังนะ อันนี้คือคนมีคู่นะคะ หรือบางทีคู่ครองคุณอาจจะมีการ เวียนหัวบ้านหมุนเกิดขึ้นก็ได้เหมือนกัน แต่ทีนี้ถ้าเรามองในคนโสดบ้าง คนโสดเนี่ยคุณจะเจอคนที่มีความโดดเด่น มีความรู้ มีความสามารถ เป็นคนที่ เก่งในเรื่องของนวัตกรรมก็ได้ เจอจากไหน เจอจากการเดินทาง หรือสื่อออนไลน์ก็ได้ แต่ก็ต้องดูกันให้ดีๆนะคะ ของแต่ละคนเนาะ รวมถึงคนที่หาคู่ผ่านแอปเองก็ต้องศึกษานิสัยใจคอกันให้ดีๆ แล้วใครที่ ดวงความรักผิดหวังมาตลอดนะแนะนำให้คุณไปดูดวงแบบวางลัคนาราศีเนี่ย คุณจะได้เห็นว่าในพื้นชะตาเดิมคุณน่ะ เรื่องความรักดีไหม ถ้าความรักคุณดีเนี่ย คุณก็ มีได้ ก็มีไป ถ้าใครความรักไม่ดีเนี่ย น้าแนะนำว่าให้คุณไปโฟกัสเรื่องการงานการเงิน การเลี้ยงดูพ่อแม่เถอะค่ะ คุณจะได้ไม่พบกับความผิดหวังอีก คุณมีเวลา คุณไปพัฒนาหน้าที่การงานคุณให้สูงที่สุด เจ้าตำแหน่งไหนเอาที่คุณพอใจ หาเงินทองได้เยอะเที่ยว แล้วก็จะมีใครตามหึงหวงคุณด้วย ส่วนใครสายเปย์ก็ไม่ต้องไปเปย์ให้ใคร เพราะส่วนใหญ่จะผิดหวังเมื่อสมหวัง แล้วใครที่ จะตัดสินใจใช้ชีวิตคู่เนี่ย ลองถามใจตัวเองให้ดีๆนะ พร้อมที่จะทำหน้าที่สามีภรรยากันแล้วหรือยัง ครอบครัวคุณ ครอบครัวเขาต่างชาติต่างศาสนาไหม เพราะศาสนาเนี่ยเขามีข้อจำกัด นิสัยไลฟ์สไตล์เนี่ยไปด้วยกันได้หรือเปล่า ทีนี้เราก็มาดูนี่ ตำแหน่งมรณะมั่ง ตำแหน่งมรณะเนี่ยหมายถึง การเปลี่ยนแปลง การเดินทาง เรามองในมุมบวกก่อน มุมบวกนี่ก็คือหมายว่าอาจจะมีบุคคลหนึ่ง บุคคลอื่น หรือตัวคุณเองก็ได้นะ เหตุการณ์ใดเหตุการณ์หนึ่งน่ะทำให้คุณมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้น หรือมีเกณฑ์การเดินทางต่างถิ่นต่างแดนเกิดขึ้น ทีนี้หน้าไพ่เป็นดาวจันทร์กับดาวศุกร์เขาเรียกว่า คู่ชู้คู่มีเสน่ห์ การเปลี่ยนแปลงสมมตินะ บางคนอาจจะเลิกเจ้าชู้ก็ได้ ก็ต้องไปดูตามแต่ละคนนะคะ อันนี้เป็นการยกตัวอย่างให้ฟัง แล้วก็ ถ้าเรามองในมุมลบเนี่ยมรณะเนี่ยหมายถึง ปัญหาอุปสรรคโรคภัย อาจจะมีบุคคลอื่นหรือตัวคุณเองก็ได้ หรืออะไรอ่ะ เหตุการณ์ใดเหตุการณ์หนึ่งอ่ะทำให้ เป็นปัญหาอุปสรรค หรือโรคภัยเกิดขึ้นก็ได้ ทีนี้ถ้าเรามองยกตัวอย่างเช่นมรณะหมายถึงการเดินทางในต่างถิ่นต่างแดนใช่ไหมคะบางทีเนี่ย เป็นตรงนี้เป็นดาวจันทร์กับดาวศุกร์คิดว่าคุณอาจจะมีการเดินท่องเที่ยวไปสถานที่ท่องเที่ยวต่างๆทางอย่างเช่นทางเหนือ ผลปรากฏว่าที่ผ่านมาในการยกตัวอย่างนะฟังนะคะที่ผ่านมา น้ำท่วมคุณก็ไปไม่ได้เห็นไหมเหตุการณ์ใดเหตุการณ์หนึ่งเป็นปัญหาคุณนะคะอันนี้คือ เป็นการยกตัวอย่างแต่ทุกคนต้องไปปรับเปลี่ยนตามหน้างานของตัวคนเองว่าจะเกิดอะไรขึ้นนะ แต่มองเงี้ยเป็นดาวศุกร์ กับดาวจันทร์เนี่ยนักก็เลยบอกว่าน่าจะเป็นเรื่องที่ดีถ้ามีการเปลี่ยนแปลงอะไรเกิดขึ้นหรือการเดินทางในต่างถิ่นต่างแดนก็สามารถทำให้เกิดโชคลาภตัวเองก็ได้เหมือนกัน ทีนี้ที่ตำแหน่งสุภามั่งสุภาเนี่ย ก็หมายถึง คุณพ่อคุณเองหรือผู้หลักผู้ใหญ่ เจ้านาย การเดินทางการ connection ทีนี้เป็นดาวจันทร์กับดาวพุธเนี่ยก็หมายถึงเป็นคู่มิตรคิดว่า คุณอาจจะได้รับข่าวดีอะไรจากผู้หลักผู้ใหญ่ก็ได้หรือ ผู้หลักผู้ใหญ่เนี่ยให้ความเมตตาคุณเองหรือแม้กระทั่งการเดินทางหรือการ connection ต่างๆคุณจะได้พบปะ เพื่อนฝูงใหม่ๆเกิดขึ้น แต่ทีนี้พบปะเพื่อนฝูงใหม่ๆเนี่ยเตือนไว้นิดนึงเช็คประวัติกันให้ดีๆเพราะเดี๋ยวนี้มิจฉาชีพก็มาในรูปนี้แบบนี้มากเหมือนกันนะคะอันนี้ฝากไว้นิดนึงรวมถึงคนอาจจะมีผู้หลักผู้ใหญ่พาไปงานเลี้ยงไปสังสรรค์อะไรเกิดขึ้นก็ได้ ทีนี้ที่ตำแหน่งกัมมะมั่งกัมมะคุณ เรื่องการงานใช่ไหมเป็นดาวพุธกับดาวมฤตยู นะคิดว่าการงานคุณเนี่ยก็มาจากการเจรจาหรือมาจากเรื่องการที่คุณแบบได้มีการ create ผลงานใหม่ๆอย่างคนที่เป็นนักเขียนมีการ create ผลงานใหม่ๆเกิดขึ้นหรือมีการได้ ค้นพบนวัตกรรมใหม่ๆมีการเสนอผลงานเกิดขึ้นก็ได้ หรือบางคนเนี่ย อาจจะมีการเซ็นสัญญาเกิดขึ้นก็ได้ในเรื่องการงาน แต่คุณเองก็ต้องดูกันให้ดีๆนะในเรื่องการเซ็นสัญญา แม้กระทั่งดาวพุธเนี่ยเราก็เตือนเรื่องของคำพูดแหละ เพราะคำพูดอะเราต้อง จะทำอะไรเนี่ย เราต้องพูดจาให้น่าเชื่อถือ รู้จักใช้วาทศิลป์ในการคำพูดเนี่ยจะทำให้การงานของคุณเนี่ย ประสบความสำเร็จเกิดขึ้นได้ รวมถึงบางคนการงานคุณอาจจะเป็นการต้องแก้ไขปัญหาในเรื่องของเอกสารสัญญาไหมหรือเรื่องเช็ค แล้วก็ ถ้าใครที่ทำงานที่เกี่ยวกับการแก้ไขปัญหาอยู่แล้วเนี่ยน่าคิดว่าตรงนี้มันถือเป็นการแก้เคล็ดนะ มันอาจจะมีคนเข้ามาใช้บริการคุณเองเยอะได้ ให้มาช่วยแก้ไขปัญหากับ ตัวคนที่เขา มาปรึกษาคนเอง อันนี้คือต้องดูของแต่ละคนนะคะ ทีนี้ของตัวเรื่องของการงานนะคะ การงานนะคิดว่าอาจจะมีคนที่เกิดวันจันทร์เนี่ยอยากจะไปทำธุรกิจของตัวเองเนี่ย อันนี้ใจเย็นๆก่อน อย่าเพิ่งลาออกจากที่เดิมนะ คุณไปนั่งดูดวงสักนิดหนึ่ง ไปดูว่าเรามีดวงที่ทำธุรกิจเองกันบ้างไหม ถ้ามีก็ทำไป แล้วดูในเรื่องของหุ้นส่วนกับบริวาร แต่ถ้าไม่มีดวงที่จะทำธุรกิจเอง คือดวงเราต้องเป็นลูกน้องเขาอย่างเงี้ย นำเงินที่มีอยู่ไปซื้อเป็นพันธบัตรสลากกองทุนรวมหรือออมทองก็ได้ แต่ทุกการลงทุนคุณก็ต้องศึกษารายละเอียดกันให้ดี ไม่แนะนำให้ออกเงินกู้ ส่วนใครที่จะลาออกมาทำธุรกิจกับคุณพ่อคุณแม่เนี่ย อันนี้คุณก็ต้องศึกษาให้เก่งๆ ถ้าคุณต่อยอดสำเร็จธุรกิจแบบนี้จะเจริญรุ่งเรืองถึงรุ่นลูกรุ่นหลานได้ ส่วนใครที่การงาน ธุรกิจมีปัญหาเนี่ย ลองกลับมามองที่ปัญหาดูนะ ว่าเกิดจากอะไร เกิดจากตัวไหม เช่น ความขยัน ความเอาใจใส่ในธุรกิจเราน้อยลงไปหรือเปล่า ให้เปรียบเทียบตอนที่ธุรกิจการงานคุณเจริญรุ่งเรืองคุณมีวิถีชีวิตการทำงานแบบไหน หุ้นส่วน บริวารแต่ละแผนกมีการยักยอกภายในเกิดขึ้นไหม ตัวผลิตภัณฑ์ การตลาดทั้งหลายที่ผ่านมา โควิดมันก็เป็นปัจจัยภายนอก แต่ปัจจัยภายในเป็นสิ่งที่คุณสามารถปรับปรุงเปลี่ยนแปลงแก้ไขได้คืออะไรบ้าง ตัวบุคคล ตัวผลิตภัณฑ์ การตลาด ระบบวิธีการทำงานต่างๆ หรือคุณจะนำเทคโนโลยี นวัตกรรมใหม่ๆ เข้ามาช่วยใช้ด้วยก็ได้นะคะ อันนี้ก็ต้องดูแต่ละคนนะ ทีนี้ เรามาดูตำแหน่งรับผลกันบ้าง ตำแหน่งรับผลคุณเป็นดาวพุธกับพระราหูเงี้ย เห็นไหมคะ พระราหูเนี่ย แอบมองอยู่เนี่ย แอบมองรอด ผ่าน เอกสารออกมา นั่นเรียกว่าในเรื่องของรับผลที่คุณจะได้เนี่ย มองว่า ตอนนี้คุณทำงานอะไรอยู่ ให้ทำงานนั้นตั้งใจให้ทำงานให้ดี ขยันและอดทนถึงมันจะเหนื่อยหน่อย ไม่เป็นไรทำเถอะ ถ้ามันเหนื่อย มีพักร้อนไหม พักร้อนมีเราก็พักร้อน แล้วก็ไปพักแล้วก็กลับมาลุยใหม่ เพราะอย่างนี้นะคิดว่าอาจจะมีคนกำลังแอบดูคุณอยู่ได้ ดูว่าการทำงานคุณเป็นยังไง อาจจะมีการว่าจะให้ยังไง จะมีโบนัสให้ไหม หรือจะเพิ่มเงินเดือนให้ไหม อันนี้เราฝากไว้นิดนึงนะ แล้วก็ต้องระมัดระวังเรื่องของ ลาภผลที่คุณได้มา บางทีบางคนอาจจะได้มาไม่เต็มเม็ดไม่เต็มหน่วย หรือได้มาเต็ม แต่คุณต้อง แบ่งสรรเป็นส่วนไปให้ใครบ้างล่ะ ต้องดูดีนะ รวมถึง คำพูดของเราเองเนี่ย มันจะขัดลาภเราได้เหมือนกัน เพราะว่าพุธกับพระราหูเนี่ยเป็นเรื่องของ คู่วิวาทะคู่วิวาท คือเป็นเรื่องของคำพูดอะแล้วเดี๋ยวว่าถ้ามันมีอะไรเกิดขึ้นมา การติฉินนินทา การใส่ร้ายป้ายสี การอิจฉาริษยา หรือการหลอกลวงเนี่ย ทุกคนต้องระมัดระวังหนึ่ง เพราะบางทีอาจจะมีใครมาชวนคุณลงทุน แล้วมาหลอกอย่างเงี้ย ไปลงทุนนี่นี่นะ ได้เงินมากนะ ลงทุนน้อยแต่ได้มาก อันนี้คือต้องระมัดระวังกันให้ดีๆเหมือนกันนะคะ เพราะว่ารับผลของแต่ละคนเนี่ยได้ไม่เหมือนกันนะ อันนี้ฝากบอกด้วย ทีนี้ดูที่ตำแหน่งวินาศบ้าง ตำแหน่งวินาศเนี่ยหมายถึง ในมุมบวกหมายถึงว่าเป็นสิ่งที่สามารถช่วยเหลือเกื้อกูลคุณได้คืออะไร คนใกล้ตัวส่วนหนึ่งแล้ว ทีนี้ถ้าหน้าไพ่คืออาทิตย์จันทร์อังคาร อาทิตย์ก็คืออาจจะเป็นตัวแทนของเรื่อง เจ้าหน้าที่รัฐก็ได้ หน่วยงานภาครัฐก็ได้นะคะ ดาวจันทร์ก็คือเพศหญิง หรือเด็กๆก็ได้ ดาวอังคารก็คือ ทหาร ตำรวจ รวมถึง บุคคลที่ใช้ เรียกว่า เหล็กเป็นเครื่องมือในการประกอบอาชีพ จะเป็นช่างซ่อมต่างๆเนี่ย อันนี้คือต้องไปดูนะ แต่ถ้าเรามองในมุมลบเนี่ย วินาศเนี่ยหมายถึงปัญหาอุปสรรค โรคภัยก็ได้ คือใคร บุคคลที่กล่าวถึงเมื่อกี้เนี่ย ก็สามารถเป็นปัญหาอุปสรรคให้ตัวคุณเองได้เหมือนกัน แต่ทุกคนก็ต้องไปดูไปปรับตามหน้างานว่าเป็นเรื่องอะไรนะคะ ว่ามันจะเป็นเรื่องอะไรของแต่ละคนอย่างเงี้ย แต่ให้จำไว้อย่างว่าไม่ว่าจะเป็นปัญหาอะไรเกิดขึ้นนะ นะคิดว่า ทุกคนน่ะสติเนี่ยสำคัญที่สุด ถ้าทุกคนฝึก การนั่งสมาธิบ่อยๆเนี่ย มันจะทำให้เราเนี่ย เป็นคนที่มีสติ จะทำอะไรเนี่ยจะไม่ ตื่นตระหนกง่าย มันจะมีจะให้เกิดความคิดดีๆเกิดขึ้นได้เหมือนกัน ทีนี้เราดูเรื่องของสุขภาพบ้าง สุขภาพที่ต้องระวังคือเรื่องของสายตา ความดัน เบาหวาน เลือดหัวใจ ใบหน้า ศีรษะ ไมเกรน โรคลม ภูมิแพ้ แล้วก็เรื่องของระบบขับถ่าย ระบบน้ำย่อยอาหาร คอ หลอดลม แล้วก็โรคภายใน โรค ที่เกี่ยวกับดาวมฤตยูเอง ทุกคนมีการตรวจสุขภาพร่างกายประจำปีใช่ไหมคะ ลองสังเกตในเรื่องของน้ำตาลไขมันเนี่ยสูงไหม ถ้าสูงถึงเวลาออกกำลังกายแล้ว จะออกแบบไหนก็ได้ที่ทุกคนชอบทุกคนถนัด แต่นะแนะนำว่าการเดินวันละ 5 กิโลสัก 6 เดือน ทดลองดูนะคะ ถ้าน้ำตาลไขมันลดลงเนี่ยก็ยึดเป็นมาตรฐานในการดำเนินชีวิตได้ เพราะเราเข้าสังคมสูงอายุแล้ว ก็ต้องให้ร่างกายแข็งแรงไปไหนมาไหนจะคล่องตัว ส่วนคนที่น้ำตาลไขมันปกติก็ออกกำลังกายเหมือนกัน ร่างกายจะได้แข็งแรงนะคะ ทีนี้ ก็ขอเตือนในเรื่องการไปดูหมอดู อันนี้เป็นประสบการณ์ของตัวน้าเองจริงๆ เพราะ 20 ปีที่แล้วเนี่ย